สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน จากกรณี เด็กผู้หญิง วัย 10 ขวบและ 11 ขวบ ที่ แม่เสียชีวิตจากโควิด -19 กระทันหันในบ้านเช่าย่านอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยได้สั่งเสียให้ลูกไปอยู่บ้านเด็กกำพร้า ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับ ข่าวนี้ก็สร้างความสะเทือนใจแก่สังคม ล่าสุดนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและหน่วยงานท้องถิ่นก็เข้าให้การช่วยเหลือ แต่เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 ครับ นางสาวสุภชาพรหมสอนหัวหน้าบ้านเด็กและ ครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ซึ่งดูแลเด็กทั้งสองคนก็บอกว่าขณะนี้เด็กทั้งสองคนได้เข้ารับการรักษาโควิด -19 ที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยอาการของเด็กทั้งคู่ไม่รุนแรงเชื้อไม่ลงปอดแพทย์รักษาด้วยการให้ยาตามอาการโดยเด็กจะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ 28 วัน ส่วนสภาพจิตใจของเด็กตอนนี้มีจิตใจเข้มแข็งมากขึ้นมีกำลังใจมากขึ้น และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อเด็กทั้งสองคนหลังจากเกิดเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จิตอาสาพระราชทานเข้ามาดูแลอำนวยความสะดวกรวมทั้งดูแลเรื่องอาหารการกินต่างๆถึงบ้านเช่าของเด็กนับตั้งแต่วันที่เด็กรอเตียงจนกระทั่งได้เตียงเข้ารับรักษา โควิด -19 นอกจากนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมาธิการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบนโยบายให้ความช่วยเหลือโดยจะมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ให้เด็กและสามารถส่งเด็กมาเรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศซึ่งเป็นโรงเรียนประจำโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ นี่นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่าง ล้นพ้นจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ ได้ ดูแล เด็กทั้งสองคน นะครับ เป็นนักเรียนทุนพระราชทานในมูลนิธิ ราชประชานุเคราะห์ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ทรง มีพระกรุณา กับ พระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน จริงๆแล้วพระองค์ท่านนั้นเนี่ยนะครับ ให้การช่วยเหลือประชาชน พระสงฆ์นิกร ภายใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่านเนี่ยมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วง การแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้น พระองค์ท่าน ใช้ทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการมอบแล้วก็ช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ มาโดยตลอด ปรากฏเป็นข่าวบ้าง ไม่ปรากฏเป็นข่าวบ้าง คนไทยนับว่าโชคดี ที่ ได้เกิด ใต้ร่มพระบารมี ของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ